เปื่อย เปื่อยนี่เปื่อยแน่นอน นี่ เปื่อยติดมันด้วยตรงนี้เนาะ ชิ้นใหญ่ๆไปเลยครับ เปื่อยเอ็นเปื่อย แล้วก็ม้ามหั่นไว้แล้ว แล้วก็ไส้ตามลงไป อ่าตีเลือดเลย นี่ นี่ ลงไป อ่า โอเค
ค่ะ
นี่ครับ
เอาข้าวไหมจ๊ะ
ไม่เอาข้าวจ้า นี่ วันนี้นั่งโต๊ะ วี ไอ พี ด้วย <laughs> ครับ ไม่แต่งก็สวยแล้วครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ อากาศร้อนรีบ วิ่งเข้ามาข้างในเลยกรุงเทพร้อนแล้วนะครับ ใครว่าจะมีฝนตก พี่โดโด้ไปนั่งตากแอร์ ผมอยู่ที่ร้าน ก๋วยเตี๋ยว เนื้อบ้านเนินเนาะ เดี๋ยวเอา รายการไปส่งเขาก่อน เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> น้องก็จำได้ นี่ครับ พิเศษทั้งคู่
จ้า
ขอดูหน่อยเนาะ
จ้าจ้าจ้า
มาดูสาวๆ ดูสาวๆสับอะไรหั่นเนื้อหน่อย
เอา
อ่า นี่ฮะ ร้านเก่าแก่ร้านเจ้าเดิม ที่เพิ่มเติมคือมีคนใหม่มายืนหน้าเขียง
ยูทูบเหรอ
YouTube ช่องโดโด้พาเที่ยวจ้ะ
อ่า
คือเคยออกร้านนี้ไปหลายหนแล้วล่ะ แต่ไม่ใช่คนนี้ไง ไม่ไม่ใช่สองคนนี้ <laughs> วันนี้ก็เลยต้องมาใหม่ แล้วครับเขาก็จะบอกว่าอ่ะแล้วมายืนข้างหลังทำไมก็ไม่เห็นหน้าเห็นตาเขา นี่ งั้นมายืนข้างหน้ามั่ง เออ นี่ฮะ แดดร้อนฮะเมื่อกี้ว่าจะนั่งตรงนี้น้องเขาก็บอกว่านั่งข้างในได้ นี่ บ้านเนินเจ้าเก่า คงไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะ ป้ายเขา อ่ะให้มาดูคนใหม่ จะมาชิมดูว่า ยังเหมือนเดิมไหมคนใหม่ทำเนี่ย นี่ฮะ นี่เลย <laughs> แต่แต่เจ้าของคนเดิม <laughs> มาดูน้องเขาบอกว่า
เจ็ดสิบปี
เอ่อที่มาครั้งใหม่เนี่ยเห็นเขาบอกมีคนมีคนปรุงก๋วยเตี๋ยวคนใหม่
เชิญค่ะ
<laughs> เปิดขายแต่เช้าฮะนี่ผมมาเก้าโมง เปิดตั้งแต่กี่โมงนะเก้าเก้าเก้าโมงนั่นแหละอืมมาเก้าโมงนั่นแหละ นี่ อันนี้ที่ผมสั่งใช่ไหมเส้นใหญ่ใช่ไหม
ใช่
ใหญ่ลูกชิ้น เปื่อยเอ็น นี่ของพี่โดโด้พิเศษ นี่พิเศษ ไม่ได้มานานฮะ อ๋อ เอ็น พอเอาเอ็น เพราะว่าร้านเขาเพิ่งเปิดไง เอ็นก็ต้องไปเอาจากตรงนู้นต้องตุ๋นมาใหม่ เอ็นมาแล้ว อ๋อเปื่อย
มีอะไรดีจ๊ะ จ้า
มาแต่เช้านี่ของเขากำลังครบฮะ แล้วก็ของก็กำลัง เยอะๆใหม่ๆนี่นี่ลงมานี่เลย อันนี้ม้ามเนาะ
ใช่ค่ะ
ม้ามไส้ ม้ามไส้ อืม เอาขึ้นมาใหม่ๆเลย นี่แสดงว่าตุ๋นข้ามคืนเนาะ หม้อนี้ต้องตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะตีตี
ต้องตุ๋นข้ามวัน
ตีห้าค่ะ
ตีห้า ตีห้าแล้วมาเก้าโมงตีห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่ชั่วโมงแล้วอะตุ๋นมา อันนี้เขาเอาเนื้อเปื่อยขึ้นมาใหม่ๆ มีการเช็คก่อนฮะ ยังเนาะขนาดนี้ยังยังยัง ยังไม่ได้ต้องเอาก้นๆขึ้นมา
เอ็นไม่เปื่อยเอายังเปื่อยได้ไหม
เอ็นไม่เปื่อย
จ้ะ
มีอะไรอ่ะมี มีเปื่อยแล้วก็มีเขา น้องเขาไม่กินเครื่องในอ่ะ อ่าอ่า เอ็นเอ็นใช่ใช่ ไอ้เปื่อยนี่มันมีอะไรบ้างมีมี สามชั้นมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมที่เขาเรียกเออเอาสามชั้นใส่ไปก็ได้
มีใช่ใช่ ใช่ค่ะ
เออ มีเปื่อยก็ใส่ไปหน่อยก็ได้ครับ อ่า
อุ๊ย
มันยังไม่ตาย <laughs> มันกระโดด
ร้อน
อืมน่ากินเลยน่ากินเลย ตักน้ำใส่เลยอ๋อต้องมีสูตรสูตรทางนี้เขาจะมี
เอาไม่
ตีเลือดด้วยนี่เลือดก็ใหม่ๆนะแดงเลย
ใช่ค่ะ ยังยังไม่ปรุง แน่น่ะ ยังไม่ปรุง
อ่า
กินแล้วค่ะ อะไรนะ
อืมของผมเกาเหลาพิเศษ เอ็นเปื่อยม้ามไส้ มาดูกัน แอบมายืนหอมๆตรงนี้เลยอ่ะ ยืนหอมอยู่ตรงหม้อก๋วยเตี๋ยวเขาเนี่ยอืม อ่าเอ็นมาแล้ว เอ็นมาแล้ว เปื่อย เปื่อยนี่เปื่อยแน่นอน นี่ เปื่อยติดมันด้วยตรงนี้เนาะ ชิ้นใหญ่ๆเลยครับ เปื่อยเอ็นเปื่อย แล้วก็ม้ามหั่นได้แล้วแล้วก็ไส้ตามลงไป อ่าตีเลือดเลย นี่ นี่ ลงไป อ่า โอเค ขอบคุณครับไปชิมกัน ไปชิมกัน นี่ข้าวเขาก็สุกแล้วเนาะนี่เนาะ มาผมถือไปเองจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
เอาข้าวไหมจ๊ะ
ไม่เอาข้าวจ้า นี่วันนี้นั่งโต๊ะ วี ไอ พี ด้วย <laughs> ครับไม่แต่งก็สวยแล้วครับ มา เขาก็ยังเหมือนเดิมครับ
ว่างมาเหรอคะ
ใช่ คิดถึงด้วย
ขอบคุณค่ะ
ผ่านมาผ่านมาก็ บางทีเหมือนกับใกล้หมดใช่ไหมเพราะขายดีถ้ามาของครบของกำลังใหม่ๆถ่ายภาพสวยก็ต้องมาในเก้าโมงเปิดร้านครับ ก็คิด
ทานให้อิ่มนะคะให้มีความสุข
ครับ ครับขอบคุณครับอืม นี่อะไรมาที่นี่ก็ต้องมีความสุขนะครอบครัวให้โดโด้
อากาศร้อนแล้ว
ใช่ฮะพี่โดโด้ไปนั่งพัดลมเลย กลืนน้ำลายก่อนเครื่องปรุงเขา น้ำปลาไปนิดแล้วลืมไป อันนี้อันเนี้ยเอาความหอม เต้าหู้ยี้เนี่ยเอาความหอม
ร้อนแห้งอีกไหม
<laughs> โดทานน้ำเลยครับ
เอาแห้งอีกไหม
พอแล้วครับ ที่จริงลดความอ้วนกันนะพวกผมสองคนผมก็ไม่ทานข้าวกินเกาเหลาไม่ทานข้าว เพราะว่า จะลดน้ำหนักกัน ใช่ เพราะตอนนี้เขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วไงเริ่ม
หนุ่มแล้ว
ใช่
แฟนหรือยัง
โดมีแฟนหรือยังตอบสิ มานี่เหมือนเหมือนมาบ้านนะมา เห็นโดโด้ตั้งแต่เด็กๆเนาะ
ตั้งแต่เล็กๆ
โดมีแฟนหรือยัง มีแล้วด้วยเอ้า มีแล้วด้วยตอบว่ามีแล้วด้วย โชคดีหรือโชคร้าย <laughs> ผมผมขอเอ่อน้ำเปล่าผมเอาน้ำเปล่าดีกว่า น้ำเปล่าเย็นใส่น้ำแข็ง จะเอาใส่ขวดมาก็ได้เอาเป็นขวดมาก็ได้ครับแล้วน้ำแข็งแก้ว โดเอาช้อนให้พ่อ โดจะกินน้ำก่อนนะ
เอาเย็นไหมคะ
ฮะฮะได้
ได้
เพราะเดี๋ยวเขาก็จะเติมโดโดเอาให้พ่อด้วย มีช้อนส้อมไหมครับ อ่าให้พี่โดโดเขากินสะดวกสะดวก
ได้ นี้
เขา
จัด
เขาถือไปอย่างนั้นแหละเขาก็ นี่นี่ นี่ของผมเกาเหลา นี่พี่โดโดเดี๋ยวใช้ช้อนส้อมอันนี้เก็บ
นี่เก็บ
นี่เก็บ เอาเก็บเอาเก็บเอาใช้ช้อนส้อม เอาเอาเก็บ
เก็บ
อ่าเก็บ เดี๋ยว คุณป้าเขาเอาช้อนส้อมมาให้คุณพ่อคลุกให้ นี่ของเจโดเส้นใหญ่ ให้เยอะ เครื่องแน่นอ่าโดช้อนส้อมเลย ขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับยัง
ผมครับ
ครับ
ทานเลยครับ
เรา แดง
โอ้
ล็อก
ยร้อนจริง
ใช่ <laughs>
อาคาราเอา
อ่าโดทานเลยครับ อ่าทานเลย อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่าได้เลยขอบคุณครับ ขี่รถมาร้อนๆเมื่อกี้ไปส่งแหนม
อืม
เมื่อกี้ไปส่งแหนมหมูครูตั๊ก ร้อนเลย น้ำแข็งหนาแน่นมาก
เหล้า เอา
เพื่อนๆมาทานกัน
คาราบาวไหมครับ มาไม้ครับอืม
มาดูกันชัดๆมาดูในชามกันชัดๆนะเพื่อนๆ
ไม้ไผ่งก có cây tạo nga
มาดูในชามกันชัดๆนี่
นี่
มาแต่เช้าเนี่ยต้องดูชัดๆอย่างนี้เนื้อสวยๆ
ต่อเสือ
อืมหอม สุดยอด มันก็ได้ได้ได้ข้าวได้ข้าวสักถ้วยนะ อืม
สภาพ
แต่ไม่ทัน
สภาพสภาพเมื่อวานก็ใช่เลยใช่ไหมสภาพว่าเมื่อเช้า
เนี่ย เดี๋ยวก็หั่น ดูก็หั่น อืมเลิกทานเลย ทานเลยครับเก่งมาก อืม อือหือ เนื้อเป็นเนื้อมันเป็นมัน หอมมาก อืม มาแต่เช้าเนี่ยได้ของดีของสวยของอร่อย อืม นี่เอ็นครับเอ็น คนแน่นแต่เช้าแหละเมื่อกี้เมื่อกี้ผมมาโต๊ะไม่ว่างนะต้องมานั่ง โต๊ะด้านในสุด
คนถือยาก
อร่อยไหมคะ
สุดยอดมากเลยครับ มาแต่เช้านี่ ได้แต่ของที่ดี
เข้าที่ยัง
เข้าที่เข้าที่เข้าที่มากเลย อืม มาเป็น คิว ซี ให้เลย อร่อยสุดยอดน้ำซุปเข้มข้นเข้าที่ฮะ เปื่อยก็เปื่อยดีแล้วเนี่ยม้าม ที่นี่เขาชอบนะ
เอาครบชุดหน่อยนะ
ถ้าเขาให้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้
ยังไม่ครบชุดนะ
ใช่
ค่ะ
มีมีอะไรอีก
มีอะไรขาดอะไรคะ
อ๋อได้ครบแล้วครับได้ครบแล้ว อืม
ลูกน้องก็สวยๆใช่ไหม
ใช่ อืม สดใสหน้า
ป้ายังไม่มา
หน้าร้านสดใส <laughs> ใช่คุณป้ามาก็จะมาแย่งตำแหน่งตรงนั้นใช่ไหม
เหลือคุณป้าคนเดียว ใช่ค่ะ
ผมเลยมาแต่เช้าไง
อ่า
มาดูสาวๆมั่ง
ดูสาวๆบ้าง
อืม
เบิ่งแหน่เด้อ
อืม แต่อร่อยน้องเขา หั่นเนื้อสวยมากเลย อร่อยสุดยอด ทำปรุงก๋วยเตี๋ยว
อร่อยใช่ไหมคะ
ละเมียด ละเมียดละไมดี
เด็ก
เจ๊ เจ๊เขาแต่งหน้าสวยแล้ว เปิดร้านแต่งหน้าเรียบร้อยหันกล้องมานี่ครับ มาอุดหนุนกันได้ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดเนาะเหมือนเดิมเนาะ
ๆอ๋อเปิดทุกวัน
อืม นี่นี่ก็เอ็น อืมไส้
อืม
ไส้
ไปแล้ว
มองอีกแล้ว
อร่อยมากพี่โดอร่อยไหม
อืมอืมนะครับ
หิวน้ำอากาศร้อน
อืม
แต่อากาศร้อนก็ดี
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยนะถ้าช่วงอากาศร้อนๆอากาศหนาวๆกินไปแล้วมันเป็นไขไง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อแบบนี้ไป
เป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ด
กินเมืองนอกไม่อร่อย
ครับ
หรือกินห้องแอร์ก็ก็ก็มันก็จะ หายร้อนเร็วไงจะเป็นไข
เล่น
โดอิ่มแล้วเหรอนะ
<laughs>
เอาบะหมี่แห้งไหมโด
ไหน
เขา
นั่น
เขาจะอย่างเงี้ยฮะเด็กเด็กออทิสติกเขาจะจังหวะเขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะไม่เหมือนพวกเรา
นะ
เขาจะ
เข้าใจเราต้องเข้าใจเขา
ค่อยเป็น ใช่ เขาเขาต้อง ค่อยเป็นค่อยไป
เราเราเข้าใจเขาเขาเข้าใจเรานะ
อืมใช่
อืม
สาว
<laughs> เขาจะเรียงเรียงเรียงลำดับขั้นตอนการอะไรของเขาจะช้ากว่าเรา อืมมีผู้ชมมานั่งชมอยู่หลังกล้องคน <laughs> มาดู
ยังว่าเอ๊ะ
ว่าเอ๊ะว่าพูดพูดพูดกับใครใช่ไหม
ติดกล้องเอาไว้เหรอ อ่า
เหมือนว่าพูดคนเดียว
ไม่เห็นเห็นมันมีโทรศัพท์ตั้ง
เออนี่นี่ไงนี่ไงนี่
เออ
อืม อืม โตว่าเปื่อยจริง
ส่งไปแล้วไงพี่จิ๋มส่งไปให้แล้วไง
อืม
แต่มันเป็นหลอดนะมันไม่ได้เป็นตัวยาหาไม่เจอตัวยากินไปหมดแล้ว
อร่อยมาก
ตายไม่หนูก็กินตัวนี้ไง
อืม
ไอ้
ครับ
ที่ยาหนูส่งอันนี้ไป ไม่ได้ใช้
อืม
หลอดแดงยากินหลอดแต่มันลบไปแล้วอ่ะเกือบไปลบข้อมูลในโทรศัพท์
โดมาช้าหรอก
เออ
คุณป้าเขามานั่งดูเหมือนดูทีวีเลยเนาะ เหมือนดูทีวีคนกินก๋วยเตี๋ยว
ชัดแจ๋วเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปหาใหม่ไปหาอี
ชัดแจ๋วเลย
เออ
เครื่องเก่าไม่รู้มันจะอยู่เปล่าหนูไปลบไอ้นี่ไงมันเยอะเกินไง
อืม
เรียบร้อยแล้วจ้า
ถ้ามันเยอะเกินแล้วไอ้
ถูกใจไหมพัดลมดูยัง
อ๋อหนูนึกว่าตัวนี้
แต่ยี่ห้อนี้มันดีทนดี ยี่ห้อนี้ดีทน
ข้อมูลมันล้นจิ
อย่างว่าซื้อตอน
พอพอเรากดปุ๊บ
อากาศมันร้อนมันก็แพง
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ไปร้อยไปนี่ดู
จะหมดก่อนผมด้วยซ้ำอ่ะ
เดี๋ยวจะลองไปหาดูที่ ในอีกเครื่องหนึ่ง
บางที ไปร้านเนี่ยเขาพอรู้จักโดโด้นะ มันเขานั่งลุ้นไงว่าโดโด้จะทานไม่ทาน เพราะว่า เด็กออทิสติกโกหกไม่เป็นนะ ไม่ไม่อร่อยก็วางช้อนเลย แต่ถ้าอร่อยก็จะลุยเลยอ่ะทีเจ้าของร้านก็จะลุ้นเลย อืม อืม
เห็นดูบางทีดูรายการเขาชอบ
อืม
รายการอะไรที่เขาชอบไปจัดทำร้านอาหารน่ะ
อืมดูดูดูในยูทูบไหม
เอ๊ะเป็นคนคนต่างเออ
คุณคุณพี่ดู ยูทูบ ไหม
คนแบบไม่ที่บางทีที่บ้านเขาเปิดดูทีวีอะไรแบบเนี้ยเขาชอบไปจัดรายการ
อืม นี่เหมือนกัน
ร้านอาหารอะไรอ่ะบางทีไปแถวบางลำพูมั่งเข้าซอกเล็กซอกน้อยอะไรเนี่ย
เออเออ อืมใช่ นี่นี่นี่ไง นี่ก็เหมือนกัน
เหรอฮะ
แต่ว่าผมออกใน ยูทูบ
อ๋อ
ช่องโดโด้พาเที่ยว
อ๋อ
เดี๋ยว เอฟ ซี บอกว่า เอ้ยได้ยินคุณป้ามาพูดเนี่ยเนี่ยเนี่ย จะได้ เอฟ ซี คนแล้ว ไปดูตัวเองนะ ไปไปบอกลูกหลานบอกว่าเปิดให้ดูหน่อยใน YouTube โดโด้พาเที่ยวนะ
อ๋อ
นี่ออกทีวีแล้วนะเนี่ย
โอ้
ออกทีวีแล้ว อ่ะ bye bye หน่อย
บ๊ายบาย
อ่า นี่ครับ
แต่งตัวไม่สวยนะ
สวย ไม่เอาสวยเอา นี่แหละ เป็นช่องแบบดูธรรมชาติ ไม่ตกแต่ง เห็นไหมล่ะ คุณป้าก็ไม่ไม่ได้มีสคริปต์ให้พูดใช่ไหม ถ่ายกันสดๆอย่างนี้เลย
เจ๊ก็ไปถ่ายทำแบบแวะร้านนู้น
ใช่
ทีร้านนี้ทีอะไรก็ว่าไป
พี่ดูให้ผมหน่อย เห็นสองคนยัง
เห็นชัดแจ๋วเลย
เห็นแล้วเออชัดแจ๋วเลยเนาะ
เออ กำลังทานอะไรอาหาร
นี่ นี่เป็นเป็นผู้ช่วยถ่ายภาพผมแล้วเนี่ย
อ๋อ นี่เหรอ
เที่ยง ดูชามพี่โดเนี่ยเนี่ย
<laughs> เอาสักเกลี้ยงเลย
เที่ยงเลย เที่ยงเลย
อร่อยไหม
คำสุดท้ายอร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยมากครับ
อร่อยครับ
โอ้หนหลังแวะมาทานอีกนะครับ
ใช่โอ้ยมามาที่นี่เป็นสิบแบบยี่สิบคนแล้ว มามาตั้งแต่เขาเขาเป็นเด็กอะตัวเล็กๆอะ
อ๋อเออเคยเคยเคยเห็น
เคยเห็นเหรอแต่ว่านั่งขายอยู่ตรงนี้ประจำพี่พี่ขายอะไร
ค่ะ ก็ อ๋อมาส่งน้ำค่ะ
อ๋อมาส่งน้ำ
ค่ะ
อืม กินเกาเหลามันต้องกินน้ำ อ่ะ โอเคไม่มีอะไรมากครับไม้หายคิดถึงอย่างที่บอกมาบ่อยแล้ว แต่ว่าช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ยมี เอฟ ซี เพิ่มมากขึ้น เดือนหนึ่งเดือนละพันกว่าเดือนละสองพันกว่า ทุกเดือนนะก็อาจจะมี เอฟ ซี ที่มาใหม่ ไม่ได้ย้อนไปดูคลิปเก่าๆ ก็มาร้านเดิมๆบ้าง เดี๋ยวพ่อซื้อให้ลูกชิ้น อืม เดี๋ยวไปซื้อลูกชิ้นเขามีลูกชิ้นขายด้วยก็อยากกินลูกชิ้น ตอนนี้สำหรับคนที่ เข้ามาชมใหม่ๆก็อันเนี้ย ก๋วยเตี๋ยวเนื้อบ้านเนินเนาะไม่เปลี่ยนชื่อเนาะ
ไม่ค่ะ
สัมภาษณ์เจ้าของดีกว่า เพราะว่าอาจจะมี
อ๋อ
เอฟ ซี เข้ามาใหม่ๆเพิ่งเพิ่งเปิดเข้ามาดูเป็นครั้งแรก
ค่ะ
แต่จริงๆก็มีดูย้อนหลังพวกผมมาประทานบ่อยอ่ะเดี๋ยวเขาจะบอกบ่นว่าอ่ะแล้วไม่บอกละกินที่ไหนจะตามมาร้านอยู่ที่
อ่า อิสรภาพสี่สิบเก้า
ครับ
อ่ะบ้านเนินเนี่ยค่ะตรงสี่แยกไฟแดงตรงเนี้ยตรงโรงน้ำแข็งตรงข้างเดอะโบ๊ท
อืม คือ คือถ้าถามชาวบ้านบอกว่าแถวเนี้ยเขารู้จักหมดอะเปิดมาเท่าไหร่สามสิบสี่สิบปีไหม
ได้ได้แล้วค่ะ
ได้เนาะ
ได้แล้ว
ตั้งแต่ผมเรียนหนังสือตั้งแต่ผมยังไม่มีลูกอะ
เออใช่
จนมีลูกพามา จนพี่เขาสาวๆอะ
ตอนนี้แก่แล้ว
แต่ตอนนี้ก็ยังสวย
<laughs> ขอบคุณค่ะ
แต่งหน้าใหม่ๆถ่ายซะเลย ก็ถ้ามาไม่ถูกถามใคร เขาจะรู้จักที่นี่ในนามก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ใช่
บ้านเนิน
ใช่ค่ะ
เนาะ
ร้านเจ๊แหม่ม
ใช่ในร้านมีอะไรมั่งอ่ะนอกมีอะไรมั่งโฆษณาเลย
ร้านเจ๊แหม่ม อ๋อมีในร้านก็มีครบทุกอย่างอ่ะชิ้นสดเปื่อยตับม้ามขือบริ้วเอ็น
อ ม ใช่
ค่ะ
แล้วก็สุดยอดหั่นชิ้นใหญ่ๆน่ากิน ขายเก้าโมง
เก้าโมงรถจอดได้ถึงสามโมงครึ่งค่ะ
ถึง คือไอ้สามโมงครึ่งเนี่ยคือมันหมดก่อนแล้ว
ใช่ค่ะบางอย่างมันหมด
บางทีอาจจะหมดใช่บางอย่างหมดไม่ครบผมเลยมาแต่เช้า
แต่ถ้ามาครบก็ประมาณเก้าโมงครึ่ง
ใช่
มาเลยค่ะครบได้หมด
จอดรถก็ ข้างๆทางนี้ได้เนาะมามอเตอร์ไซค์ก็สะดวกหน่อยเนาะ
ได้ค่ะแต่รถใหญ่มันจะไม่มีที่จอดหน่อยลำบากนิดนึง
ก็จะก็วนๆดูแต่จะบอกว่าตอนเนี้ยพันนกอะตรงแยกอะ มีที่จอดเนาะเขามีที่ให้เช่าจอด
ใช่ อ๋อใช่ค่ะตรงอ่าจอดตรงนั้นแล้วเดินมานิดนึง
แต่ว่าก็อาจจะ อาจจะสองป้ายรถเมล์อะ
ได้ประมาณนั้นอะ
ประมาณสองป้ายรถเมล์ขี้เกียจเดินก็เรียกมอเตอร์ไซค์มาก็ได้
แล้วก็เดินย้อน สิบบาท
สิบบาทบอกมาร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านเนินแล้วก็ไปนู่นอ่าเดี๋ยวนี้
เลยใช่ค่ะ
ที่วันนี้มาเนี่ยประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยเพราะบางคนบ่นว่ามาแล้วจะจอดรถยังไงล่ะมะถ้ามาไกลฉันก็มารถเก๋งมาจากทองหล่อมาจากนู่น
ใช่ ใช่ เดี๋ยวนี้มีรถไฟฟ้าไม่รู้จะมาตรงไหนง่ายง่ายอยู่เลยค่ะ
มันมันอีกหลายปี
อันนี้ไงลงบางขุนนนท์เลย
อ๋อลงบางขุนนนท์ใช่ไหม
ใช่แต่แต่หนูไม่รู้ว่าเส้นทางมันยังไงแต่มาลงตรงบางขุนนนท์เลยเป๊ะแป๊บเดียวก็ได้กินละ
แต่ว่าส่วนมาก เอฟ ซี ผมมาไม่มอเตอร์ไซค์ก็รถยนต์นะเอาอย่างที่ว่านี่แหละถ้าเมื่อ
ใช่ ถ้าส่วนนี้
แรงใจที่บวก
ติดตามติดตามคลิป ก่อนหน้านี้ผมก็จะประชาสัมพันธ์ว่ามีที่จอดรถแล้วนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ตรงแยกสมมติว่าถ้าถ้ามุ่งหน้ามาทางร้านเราเนี่ยผ่านแยกพานนกก็ที่จอดเขาอยู่ทางขวากว้างขวาง
อ่าอยู่อยู่ข้างร้านก๋วยจั๊บยืนพื้นนะคะแถวแถวนั้นเลย
อ่าใช่ใช่
นั่นนะคะ
ใช่พอพอที่นี่ที่นี่แหละความเก่าความแก่ความอร่อยอร่อยความนิยมเนี่ยพอๆกับยืนพื้นเนาะ
มาแวะได้ ใช่ค่ะ
ใช่
เชิญมาทานดูจะถูกใจบางคนก็
โอเค ใช่
บางคนก็อย่างว่าแหละ
ไม่ถ้าถ้าถ้าจอดรถตรงนี้
ใจเป็นบางคนเชิญมา
ไม่ต้องจ้างมอไซค์ก็ได้ถ้าเขาขยันเดิน
ขอตัวก่อนนะคะเดี๋ยว
ใช่ใช่ขอบคุณครับเดี๋ยวไปกินลูกชิ้น
ถ้าเขาขยันเดินเนาะก็แป๊บเดียว
อืมเขาไม่ขยันเนี่ยเขาหิวไง เขามากกว่าถึงเขาหิวแล้ว
โดโด้หิวแล้ว
เอาด้วยเอาน้ำไหม หิวแล้วผมยังมามอไซค์เลยผมมามอไซค์สบายสุด
เอฟซี เอฟ ซี มาเลยจะได้ขายดีๆจ้า
อ่าเก็บตังจ้า เก็บตังจ้าคิดตัง
ร้อยสี่สิบ ร้อยหก
เดี๋ยวเอาลูกชิ้นด้วยมีลูกชิ้นอะไรมั่ง
ร้อย ชิ้นกี่ไม้จ้ะ
ชิ้นปิ้ง
ลูกชิ้น
เนื้อ
เนื้อกับเอ็นเอาเอ็น
มันมีแต่เอ็นอย่างเดียว
เอาเอ็นอย่างเดียวนั่นแหละขายไม้เท่าไหร่
ไม้สิบสาม
สามบาท
ไม้ละสิบสามบาทก็เอาคนละสามไม้
หกไม้
ปิ้งเลยคิดตังรวมเลยครับ
ที่นี่ลูกชิ้นหกไม้จ้ะกลับบ้าน
กินนม
เดี๋ยวไปซื้อซื้อลูกชิ้นแล้วก็ไปกลับบ้านจ้ะ
กลับบ้านได้ไหมคะ
ดาวจริง
แล้วก็ไปซื้อกาแฟไปกินกับลูกชิ้นโอเคไหม
กินอะไรต่ออีก
โดจะไปซื้ออะไรจ่อ
โดโด้จะไปซื้ออะไรอีก
ขนมขนม
ซื้อหนมหนมอะไร ก็ซื้อลูกชิ้นแล้วไง โดจะไปร้านอะไร ชาอะไร
จำไม่ได้ไม่ตอน
อืมชามะนาวอเมซอนอเมซอนต้องเข้าแล้ว
แถวนี้ก็มีค่ะ
คือเขาเขาจะเขาจะกินอะไรก็ตามจะกินน้ำอะไรก็ตามแต่เขาต้องจบด้วยชามะนาวอเมซอนให้ได้
อ๋ออเมซอน
ถ้าวันนั้นเขายังไม่ได้กินยังไม่ได้กินชามะนาว วันหนึ่งเขากินแก้วหนึ่งที่ยังไม่ได้กินเขาร้องเรียกเรียกอยู่นั่นแหละเมื่อกี้ก็กินชาดำเย็นไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องไปเอาชามะนาวอีก
ค่ะ
เฮ้ย
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวจ่ายตังค์เขาก่อนครับ
แฟน ทำอะไร
เจอกันคลิปต่อไปคร
อ๋อจดคิดเงินัค่ะ
บ
มี
สวัสดีครับเดี๋ยว
สองร้อยสี่สิบแปดไปไหนคะคุณพี่
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาลูกชิ้นก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับนี่คนนี้ปรุงก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากหั่นชิ้นใหญ่ๆสะใจดี <laughs> ป่ะตาลูกชิ้น ป่ะ นี่ฮะลูกชิ้นเขาอยู่ตรงนี้ อ๋อเขาขายเอ็นอย่างเดียวเลยลูกชิ้นเอ็นน้ำจิ้มรสเด็ด อ่านี่อาโดถือไป
โอ้
อาโดไป งั้นคลิปนี้คง
ร้องเพลงคนบ้านเดียวกัน
คลิปนี้คงเท่านี้นะครับ
คนบ้านเดียวกัน
ฝากกดอะไรดีมายืนหน้าร้านหน่อย อืม โดยืนตรงนี้
ไปอยู่
ให้เห็นหน้าร้านหน่อย ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับ
ปากกดนะครับ นั่น
อ่ะ
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวเขาดูกันเขามองทั้งร้านแล้ว
หนึ่งสองสามปากกดตะไคร้
ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย นี่เอาน้องดำมาฮะไปส่งแหนมมา อ่ะเอาแขวน แขวนไว้ กดไว้พ่อใส่หน้ากาก
ปากดิ
ใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากใส่หมวก
ติดตั้ง กากกาก
<laughs> นึกว่าจะให้พ่อทำเป็นตัวอย่างอ่าหน้ากากใส่หมวก มันเก่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อไปทำหมวกครับมันนี่แล้วต้องกด รุ่นรุ่นนี้มันต้องใส่แบบนี้ อ่าใส่ลงมาข้างหน้า
ถ่ายพ่อมั่ง ถ่ายถ่ายพ่อ ฝากเพลง ฝากเพลงนี้หอมแก้มคนดีหลวง หลวงกัน นิ่งๆยืนนิ่งๆ
ถ่ายคลิปต้องยืนนิ่ง
นิ่งๆนิ่งๆใจใจ พี่หนม พี่หนม บ๊ายบาย